สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มนักศึกษาอศกชคูเมืองค่ะ วันนี้พวกเราจะมาสาธิตการทำน้ำสำไลไว้ใช้ในครัวเรือนนะคะ โดยมีสมาชิกสมาชิกทั้งหมด สี่ คนค่ะ นำโดยดิฉัน สวัสดีค่ะ นางสาวกัลยาเทียมศรีบุญ อศกชคูเมืองปีสามค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจันทาผาสือ อสกชคูเมืองปีสองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสำลีเจียมศรีบุญ อสกชปีสองค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุริสาลีอาจ อสกชปีหนึ่งค่ะ
เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ โดยมีอุปกรณ์ค่ะในการทำนะคะ จะมี เอ็น เจ็ดสิบ ก็คือชำระล้างค่ะ แล้วก็มีขจัดคราบคือ เอฟ ยี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็มีผงฟองนะคะ ผงฟองแล้วก็มีน้ำมะนาวมาใช้น้ำมะนาวสดนะคะ คือของที่เหลือจากครัวเรือนเรานะคะ แล้วก็จะมีสีผสมอาหารที่ทำให้เป็นสีซันไลต์นะคะ แล้วก็สารกันบูดนี่เราใช้สำหรับใช้น้ำซันไอ้น้ำมะนาวสดนะคะ เราไม่ได้ใช้สารนะคะ คือเราสามารถใช้ได้นานนะคะ แล้วก็จะมีน้ำขี้เถ้าคือน้ำขี้เถ้าแช่ค้างคืนค่ะ จะเป็นน้ำด่างนะคะ ที่เรามาใช้ค่ะ แล้วก็เป็นเกลือหนึ่งกิโลที่เรามาละลายน้ำหรือต้มแล้วก็เป็นน้ำเกลือสองลิตรนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เอ็น เจ็ดสิบ ค่ะ ลงในถังนะคะ โดยเทนะคะ เราเทแล้วเราคน คนก่อนค่ะ คนไปทางเดียวกันนะคะ ให้เป็นสีเนียน คือสีขาวข้นให้กลายเป็นสีเนื้อเค้กนะคะ ได้แล้วค่ะ จะเป็น เนื้อเนียนนะคะ เป็นเค้ก สีเค้กนะคะ เราก็เติมน้ำเกลือค่ะ น้ำเกลือเรามีสองลิตรนะคะ แต่เราจะใส่ลิตรหนึ่งก่อนค่ะ เราจะคนให้เข้ากันนะคะ คนให้ เอ็น เจ็ดสิบ กับน้ำเกลือเข้ากันนะคะ
รวมมาเลยสาม
โอเคค่ะ พอ เอ็น เจ็ดสิบ กับน้ำเกลือเข้ากันนะคะ เราก็เทส่วนผสมทุกอย่างเข้าเลยค่ะ เอฟ ยี่สิบสี่ ครึ่งโลนะคะ ก็คือขจัดคราบค่ะ ครึ่งโลลงไป แล้วก็จะใส่น้ำมะนาวเราใช้เป็นน้ำมะนาวสวนนะคะ ของที่เหลือจากสวนเรานะคะ ก็คือสองร้อยมิลลิลิตร แต่เรามีเยอะก็ใส่ได้ค่ะ ไม่เป็นไร แล้วก็ผงฟองค่ะ สองขีดนะคะ แล้วก็สีผสมอาหารค่ะ ใส่รวมกันทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็เป็นน้ำด่างค่ะ น้ำด่าง สิบสอง ลิตรเราใส่หมดเลยนะคะ เราจะคนไปเรื่อยๆให้ทั้งหมดเข้ากันนะคะ เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ โอเคค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็เติมน้ำน้ำเกลือค่ะ หนึ่งลิตรที่ส่วนที่เราเอาไว้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเพื่อปรับความข้นค่ะ แล้วก็คนนะคะ
สีน่ากิน
โอเคค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ ให้ฟองยุบ พรุ่งนี้เช้าเราก็สามารถใช้น้ำซันไลต์ได้เลยค่ะ พวกเราก็จบการสาธิตการทำน้ำซันไลต์แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ